สวัสดีครับทักทายแฟนคลับ FC ศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เราอยู่ที่พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญที่สวนทุเรียนตำบลพานนะครับเดี๋ยวดูทีมงานของเราที่นี่นะครับเดี๋ยวพาไปชมพร้อมๆกันนะครับ
ตัวนี้ชุดเดิมจะมีอยู่ 3 แผงนะครับมีชุดใหม่ติดตั้งเพิ่มเป็น 5 แผง
HANDURO ไฮโวลต์นะครับ 1,100 วัตต์ 2 นิ้ว 15 คิวนะครับตอนนี้ลงปั๊มไว้ที่ 40 เมตรนะครับ ก่อนหน้านี้ติดตั้งใช้ Jinko 460 วัตต์อยู่ที่ 3 แผงนะครับ วันนี้จัดมาเพิ่ม 2 แผงรวมเป็น 5 แผงนะครับ เป็น Jinko 460 วัตต์นะครับสูบน้ำก็ เพื่อความแรงแบบต่อเนื่องนะครับก็เลยเพิ่มแผงขึ้นมาเยอะเพราะระดับน้ำค่อนข้างจะลึกนะครับบ่อ 50 กว่าเมตร น้ำตอนนี้ก็เต็ม ดีนะครับ หน้างานที่ตำบลพานนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฟ้าร้องบึมๆนะครับฝนจะมา นี่ทุเรียนนะครับ เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับปีนี้ เตรียมน้ำไว้ใช้เก็บปีหน้าต่อนะครับ นี่ด้านหน้าแผงนะครับตอนนี้เติมทีเป็น3แผงอยู่ตรงนี้นะครับเราขยายไปอีก2แผงเป็น5แผงนะครับ460 วัตต์ เป็นงานติดตั้งเมื่อกุมภาพันธ์65นะครับวันที่ติดตั้ง ดูหน้าจอตอนนี้อยู่ที่ 3,300 นะครับรอบเครื่อง วัตต์อยู่ที่ 1,500 วัตต์เลยนะครับ โวลต์อยู่ที่215นะครับ แสงอยู่ที่ประมาณ 6.9 แอมป์ อันนี้คือข้อดีของไฮโวลต์นะครับไฮโวลต์เขารับได้ ไม่เกิน 430 โวลต์นะครับเราอนุกรมแผงเข้าไปเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับทีหลัง เพิ่มทีหลังได้หลังจากติดตั้งไปนะครับ น้ำของเรา ตัวน้ำนะครับลงท่อ2 นิ้วนะครับ เต็ม หัวบาดาลตรงนี้นะครับ บ่อ6 นิ้ว จริงๆแผงรุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวโชว์ ที่ร้านนะครับเหลืออยู่2แผงพอดีนะครับก็เอามาเพิ่มให้ลูกค้ามันจะได้เหมือนกันนะครับ เป็น460รับแสง2ด้านนะครับตัวนี้ บรรยากาศตอนนี้นะครับนี่เมฆฝนเริ่มมานะครับ นี่เมฆบังนะครับเมฆบัง เมฆบังนี่2นิ้วเราก็ยังออกเต็มท่อนะครับ2นิ้ว อันนี้คือข้อได้เปรียบนะครับการมีแผงเยอะนะครับมีแผงเยอะก็หมายถึงว่ายังสามารถผลิตไฟได้เพียงพอ ให้ปั๊มทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่หยุดนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่เรามาเพิ่มแผงในวันนี้นะครับ ก็บ่อบาดาลตัวนี้เป็นบ่อค่อนข้างจะลึก 50-60 เมตรนะครับเราหย่อนปั๊มไว้ที่ 40 เมตร นะ การที่ระดับปั๊มอยู่ที่ 40 เมตรเนี่ยเป็นการที่ถือว่าค่อนข้างลึกนะครับต้องใช้กำลัง มอเตอร์กำลังปั๊มเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเราก็ต้องใช้แผง ที่วัตต์สูงจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะ ให้มันแมทกับระดับน้ำที่เราต้องดึงขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเหตุผลในการ ออกแบบของแต่ละบ่อนะครับบางบ่อไม่ น้ำไม่ลึกนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แผงมากนะครับ นี่แบบนี้นะครับที่เราพยายาม รักษาความคงที่ของน้ำนะครับให้ ยังได้ปริมาณน้ำ2นิ้วอยู่นะครับถึงไม่พุ่งนะครับ นี่แดดมานะครับแดดมา แดดมาก็เริ่มพุ่งออกนะครับ แดดไม่มีก็ยังเต็ม2นิ้วอยู่แต่ไม่พุ่งนะครับแบบเมื่อกี้ เล่าสู่กันฟังนะครับเล่าสู่กันฟัง ส่งงานนะครับฝนตกพอดีนะครับฝนกำลังลง 085 นะครับ0150915 นะครับศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับ
ขอบคุณเจ้าของสวนทุเรียนพงสุภานะครับที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับงานนี้ที่ติดตั้งไปปีกว่าเนี่ยลดค่าไฟได้ประมาณเดือนละ 3,000 นะครับในส่วนของงานระบบปั๊มน้ำนะครับ ก็วันนี้เพิ่มแผงเพื่อให้ได้ความแรงของน้ำนะครับให้ทันต่อ ความต้องการในการรดต้นทุเรียนในปีถัดไปนะครับขอบคุณครับ